ก่อนนะลูก
เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในรายการเท้าเปียก
ชีวิตก็ต้องสู้ต่อ เดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสอย่างอื่น
โอเค พอ
เนาะ
ผมอยู่ในโหมดอมตะ
ด้วยความเป็นเด็กดี
คือว่าไอ้อันนั้นผมลบทิ้งไปเลย
ไม่ย่อท้อนะครับเอ็มร้อยห้าสิบมอบห้าพันบาทให้เป็นกำลังฮึดสู้ครับ
ผมลบทิ้งไปแล้วนะครับคือแบบ Enderman เหรอ Enderman ใน ในเกมนี้มันหน้าตายังไงวะ
แต่ยังไม่สามารถสานฝัน
เอ่อโอเค Enderman ทำเหมือนอยู่ เออเออ โอ้ god ปลาหมึก ปลาหมึก เออเออ what the fuck เอ้ยเซเวงมุง
และก็ถึงเวลาที่เราจะให้กำลังใจคุณการให้คว้าเงินตั้งตัวคูณห้าให้ได้สำเร็จซึ่งเขาได้รับเงินทุนตั้งตัวไปแล้ว
โอเค
หนึ่งหมื่น บาท
เดี๋ยวขอหาก่อนอะอะไรดีๆบ้าง
หนี้ตั้งตัวซึ่งจะคูณเงินรางวัลห้าเท่ามีมูลค่า ห้าหมื่น บาท ส่วนไม้
เอาล่ะ อันนี้น่าจะใช้ดีๆ
เท่ามีมูลค่า สองหมื่น บาท
วิ่ง
ไมค์หนึ่งในสองตัวนี้ครับมีเพียงตัวเดียวที่เป็นไมค์ตั้งตัวที่จะคูณเงินรางวัลถึงห้าเท่านั่นหมายถึงว่ามีมูลค่าถึง
สวิงเลยตอนนี้ ชึบอืม
ห้าหมื่น บาทเพื่อเป็นเงินตั้งตัวในการฮึดสู้ชีวิตสร้างฝันจาก
เอาล่ะ ทีเอ็นทีมาไฟแช็ก
เอ็ม ร้อยห้าสิบครับ
ไฟแช็ก
วันนี้นะฮะ
โอเค เอาไฟแช็กมาแล้ว
ได้เงินทุนตั้งต้นไปหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
อ้าว fuck
เขาจะคูณด้วยสอง
โอเคที ทีมา
สองหมื่น หรือจะคูณด้วยห้า
โอเค
ห้าหมื่น
มา
เลือกให้ดี
อืม อืม
หาไมค์
จุดเลย
ตั้งตัวให้เจอ้ครับ
โอ มันต้องระเบิดอย่างดีแน่นอน
ถ้าพร้อม
อู้ อู้
เชิญเลือก
ไม่เจ็บเชี่ยอะไรเลย วัดกัดบอก เสียง Enderman มึงนี่ก็โอ้โห
ตอนนี้เอ็ม ร้อยห้าสิบ รอที่จะ แจกอยู่แล้วนะครับ ห้าหมื่น
มาเกิดที่ไหนวะสัตว์ What the fuck โอเค อุ้ย เห็ดหายาก เห็ดหายาก เห็ดหายาก
อ้าวเชิญครับ
แล้วมึงมาอยู่ตรงนี้ทำหอกอะไรฟะ
ปรึกษากับแม่กับลูกอะไรก่อนไหม
จุดแม่งเลย ให้เอฟเฟกต์ดีนะ
แม่แม่
ดูดู เหมือนไหมครับ เฮ้ย แต่ว่ามัน
แม่เอาหมายเลขหนึ่ง
มันใส่ texture ว่ะ
คุณการ ถามลูกไหมถามลูกไหม
คือแบบมันใส่ texture ทำไมฟะ
หนูเอาหมายเลขอะไรคะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
อ่า
ใส่ texture ให้เรามาทำไมผมก็ไม่รู้นะครับในเกมนี้
หนึ่งพันบาทและคิดเอาเองนะ
คือแบบโคตรงงเลย เออจะ
ตัดสินใจได้ยังตัดสินใจได้ยังได้นะ
โอเค ขึ้นก่อน อืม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 
คุณการ เลือกใหม่หมายเลข
อืมอืม อืมอืม
หมายเลขสองนะครับ
เออเออเออ
เชื่อลูกใช่ไหมอ๋อเพราะอะไรเพราะอะไร
โอเค
ชอบเลขสองอยู่แล้ว
จุดไฟ
ต้องได้ห้าหมื่นกลับไปนะครับขอให้เป็นคูณห้านะครับขอให้ไมค์หมายเลขสองเป็นไมค์ตั้งตัวของคุณ
ทีที โอเคลองทีที โอ้ มันต้องระเบิดอย่างงับแน่ ตูมแน่นอน ตูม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  แค่นี้
หมายเลขหนึ่ง
โอ
เอ็มร้อย้ห้าสิบรอแจกอยู่แล้วนะครับ
โอ้ my god
คูณห้าเท่านั้นครับ
โอ้ my god เฮ้ย เอ่อ ทำเช่นอะไรโอ
ห
้
มายเลขหนึ่ง
จุดติดรออะไร เอาจุดไม่ได้เลยเหรอ
คูณห้านะครับ
อะไรวะเนี่ยอันนี้
เรียงกันหมายเลขหนึ่ง
เอาไป
ไม่ได้
ไมค์หมายเลขสองจะเป็นไมค์ที่ทำให้คุณกาสร้างฝันตั้งตัวได้สำเร็จ และไถ่โทษสิ่งที่เธอเคยทำผิดไว้กับลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เฟี้ยว นี่คือล้างไฟ
โอ้ดังเลย
โอ้ เอาเว้ย
เอาละคูณห้าแล้ว
เอาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเอาดาบมาก่อน
หนึ่งหมายเลขหนึ่งอ่ะ
โอเค
ใช่หรือหมายเลขสองวะ
เอ่อโอเคเอามา หลังอันนี้มันจะช่วยให้เราเดินทางได้เร็วขึ้น
ด้วยนะครับไมค์หมายเลขสองนะครับเป็นไมค์ตั้งตัวนะครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับมอบเงินตั้งตัวเพื่อเป็นพลังฮึดสู้ชีวิตสร้างฝันการตั้งตัวคูณห้า ห้าหมื่นบาทครับ สุดยอดอ้าวมาเช็คกันดูหน่อยนะดูหน่อยนะว่า อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางขยับขยับจะหลบหล่นเวทีอยู่แล้วนี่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  นี่ สาม เอาอีกสอง นี่เออ นี่ โอ้
ดีใจยิ้มไม่หยุดเลย
สุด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 
ยิ้มไม่หยุดเลยตัวเล็กอะดีใจ
นี่ เป็นไง ดีใจไหมครับ
ใจครับ
ดีใจครับนี่ เอาอยากจะพูดอะไร แม่ร้องไห้เลยดีใจมาก อืมวันนี้จะได้มาอยู่กับลูกเปล่า
เออ
เอายังไงพูดไป
ขอขอบคุณรายการไม่หมดหนี้นะไม่หมดหนี้ตั้งตัวนะคะที่ให้โอกาสมาสร้างฝันแล้วก็อยากสร้างครอบครัวที่อบอุ่นค่ะขอบคุณค่ะ
อยากบอกอะไรกับหนูครับ
อยากบอกว่า แม่ทำทุกอย่างเพื่อหนูนะแล้วก็ตั้งใจเรียน ก็ดูแลน้องด้วย เวลาพูดอะไรก็พูดง่ายๆนะครับ ครับ
แล้วหนูอยากพูดอะไรกับแม่ครับ
หนูรักแม่ครับ
นะ อิ่มเอม เวลามีลูกแบบนี้นะ สุดยอด เอาละครับ ใครมีฝันและอยากสร้างฝันแบบนี้นะครับ
ไปเอา
สมัครมาทางแฟนเพจรายการไม่หมดหนี้ตั้งตัวนะครับแล้วกลับมาเจอกันทุกวันศุกร์เวลา
รักหลาน ยายรักหลานย่ารักหลานรักหนาน
อืม
อาบน้ำกัน
มาชมคู่รองของรายการห้าสิบแปดจุดห้า
ใช้เวลาสร้างนี่นานมากเป็นนาทีเลย
กิโลกรัมครับ มาชัยนิมิตใหม่ครับนายมานะพิเนตครับ
มันมันเหรอ มันก็เอาให้ปู่ไปเลย
ของคุณห้าจังหวัดนครราชสีมาวัย สิบเจ็ดปี
เงียบ
มาสั่งกูอีกอย่าง
ห้าคะแนนครับ
อืม
มาชกที่นี่ยังไม่เคยแพ้ใครครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่ง
อืม อืม โอเค
ล่าสุดมาชนะน็อกชายเล็กสอหอสิริพงษ์แชมป์จากรายการแชมเปี้ยนมวยจาก
มียังเปลี่ยนเนี่ย
ว้าว
เชือกยืนยกได้เท่านั้นครับ
เหี่ยวเลยนะ
ว่าแมน
มวยลูก
เออเออเดี๋ยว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 
ส่วนทางด้านมุม
ทำไมไฟ
แดงครับ
ไฟมันถูก
ฟ้าวันใหม่เจพีก่อสร้างครับนายณัฐพงษ์ไกรสอนครับ
Sorry get to
จากอำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์ ยี่สิบสาม ปีครับ
ช่างมันเถอะ
สูงสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรลูกศิษย์ของเจเอประภาวินคอนสาคูครับ
เอาเป็นว่า ขี่รถไฟกัน วีวู้ฮู้เย้เฮ้ เออทำ
วันนี้ส่งทีมงานขึ้นมาถอดมงคลครับเจ
เออเจนั้นเป็นรองประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ
เอ อ โอ้เชิ
ต้องบอกว่าหนึ่งในทีมงานคุณภาพของชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ
ทุบไปทุบไปทุบไป มาเอาไหมเอาไหม
นอกจากจะมีร้อยตำรวจ
เมื่อกี้ถูกผิดพลาดทางเทคนิค
เอกนิรันดร์ยศพลแล้วนะครับเรายังมีเสเอเนี่ยครับเป็นแกนนำที่รุ่นแรกๆนะครับ
มาเข้าไหม
ต้องบอกว่าเป็นกลไกที่ขับเคลื่อน
เอาไปวู้
วงการมวยไทยภาคอีสานนะครับ
วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้
นี่ต้องบอกว่าเป็น
เอออะไรเนี่ย
วงการมวยแบบภูทรที่เบอร์ต้นๆเลยครับของประเทศไทย
แล้วค่าย
เฮ้ย what
เจพิษก่อสร้างนั้นเพิ่งได้รับรางวัลค่ายมวยดีเด่นนะครับค่ายมวยยอดเยี่ยมของภาคอีสานปีนี้เลยครับ
what what อ๋อลืมวางโอเค
ภาพของเจเพชรก่อสร้างต้องเน้นหน่อยแพ้ชนะไม่เป็นไรครับเจบอกขอให้ต่อยสนุกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแต่ส่วนเสครับโอ้โห
มา คราวนี้แหละดีที่สุด โอเคมากไปกันเลย
พี่เลี้ยงให้กับทางด้านฟ้าวันใหม่
วู้ฮู้
ส่วนเสตอนนี้นี่ต้องบอกว่าเป็น
วู้ฮู้ลงน้ำจุ๋ม
และที่สำคัญขายดีเลยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับบาย